ทุกคนเนาะพี่น้องเอ้ยสวัส,ด,สดีัสผมเองพี่น้อง fc บ่สสุขุสุขคนเด้อเมื่อนี้งสิลน่องแต่ตบัตรเนาะสิลงไปใส่บาตรกเมยสองคนเนาะมื้อนี้เนาะส่วนน้อยๆไปนอนวัดวัดป่าพี่น้องวัดป่าบ้านค้ำให้พี่พออ่อไปใส่ล่องเอายังฆ่าเพิ่องซ้ายปานเนาะพี่น้องบัสิบัสซุกสิล่องกเมยสองคนไอแม่ต้องเงินใบห่าร้อยขึ้นมาเนี่ย เป็นเงินจากพ่อสุขสันเนะาะทางฝั่งไทยเป็นฝากมาทำบุญเนาะพี่น้องกับสาธุนั่เพลินเด้อู้หูท่นน่ะอขอบใจทุกท่านเลยเป็นฝากมาสองพันบาทน้องพี่น้องเป็นว่าอ่อาอืมแถวแถวบาซูกิทำบุญบาสุสาาสกได้แบ่งมาทำบุญอยู่นี่ห้ารอยก่อนเนาะพี่น้องเนาะยังอีกหนึ่งพันหารอยบาทพี่น้อง เป็นอยากหายไปวัดปา่าอกจะมาสุกชั้นเนี่ยไปเนาะจะหนองไปวัดจิปากับหนองอคอยเฮ็ดที่ละหน่อยคนวะว่น,นี่ก็ม่เบ่งงว่านเ่านี่ว่ 1, าัญหเน,งงสนาสากอใจนใ่นายนสัมือในสวันน้าเนาะนี่เมื่อนเป็นมื่อวันที่หกี่่นองวันที่หกเป็นวันที่เจมวันที่หกเนาะ วันที่หกนะพี่น้องวันทีหกเป็นวันจันทร์พี่น้อ,องเองตอนที่ลงไปใส่บาตรเป็นบุญห่องเขาเพื่อับดินเนาะพี่น้องม <c oughs> ่เคลื่อนนะเรับไปเกีย่ยงเขานะเนาะไปย้ายหองเขา <c oughs> <c oughs> นี่พี่น้องเราบทเอาอาหารลงไปจำหันเนะน,นาะเป็นอากาศจะมีเป็นขนมขนมเ้างจะไปใส่บา, <c oughs> าตรพี่น้องขึององใส่ขแม่แล้วทใส่ใส่บาตรเนาะตอนนี้เงินจากปลอดสุขสนันต์ข้อมาสุขวใส่ทีหลังก็ได้ พี่น้องครับฉันเจอการโยวดเนาะพี่น้องค้นหนาจะร้ายมือนีพี่น้องจะเพราะว่าเป็นมือห่อเข่าเนาะมือขาขั้นซ้าห่อเข่าออกพั้นซ้าจะเป็นแบบที่พิเศษเนาะพี่น้องของแบบว่าสาวนุ่มสาวนุ่มกระซิ่งเนาะเล็กน้อยยังกระโล่งเต็มเปิดพี่น้องโล่งสาบาดมัคือมือชิ้นหาคำปกติไปเดี๋ยเนี่ยว่าไงเดี๋ยวสิบแปดเขาจะขึออ้น,นจะกระจมไปก่อนไหมแล้วกระจมไปก็ไ<ฮ>ด้แล้วกรจมไปพร้อมกั มาวัดพี่น้องเลยกาลูนาใส่ผ้าปิดปากด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าโควิดสองปีเนาะพี่น้องบ้านเฮาก็ได้เฮ็ดสุปีอยู่บ้านเฮาเพราะว่าอยู่บ้านหน่ออีหลีอะไรกนะ กับโบปันนอกอีอ่ลี่รอดอกเนาะแต่ว่ากับพื่อ้เห็ดอยู่บางบ้านเพื่อนก็นห้ามพี่น้องเองเพื่อนลุ่งร้ายนะโหบางทีเล็กน้อยเล็กน้อยกับรงรา้ายแต่เสีได้ยินเชลก็คอยจะบอกเนานะพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเปิดอ่ารำหมอรำ ตัวน้านเห็นแต่เล็กหน่อยโอ้น้ำตาน้ำตาใจสุดยังกะนน่วห่ดดีน้ำตาเป็นสีเตรียมเลยพี่น้องเอย้ยคนกับ็มวัดแ้วเนาะพี่น้อง คนร้ลยเป็นไลยคบนบาดวาซุกมีทางมือ 50, 50หาซิบหาซิปหาลังเทือนน้องพี่นอ้องกบบหาไล่คนแล้วคอยเอาอันนั้นไปให้ก็ยิมย้มแย่ยยก็เด้อยิ้มแย่ก็เถอะครกเอาสิเอาเงินหาลอยมาถวายให้คนขวาดมือเพืนได้น้องพี่นอ้องข้าวเบรสเซบาร์จัง

กเาขาร้ายร้ายเป็นโมโหเป็นโมโหว่าเาสียสบายเดีอพี่น้องเป็นบมโหอ,หอาว,าวา,ยยวอ,อ,วายยอย่างงี้จ้นขลางหนั้จะเป็นอ่าพระเวทน,น้องพี่น้องเห็นบ่หดัก็อะอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุน้ำพอสุขสันเด้อพี่น้องเดี๋ยว่าไหมตอนนี้ก็เลยเริ่มใส่แล้วเนาะพี่น้องข้างบ้านบาสุขจะเป็นอ่าฝา่าายเน้าะใส่ก่อนฝ่ายงิงพี่น้องฝ่ายงิงจะใส่ทีหลงนะังเนาะหลังจากผู้ใายใส่แล้วก่อนไม่ยิงก็จะต่อแถวมาเด้เนาะพี่น้องเนาะเรียนแถวเรียนแถวกันเลยมา มาซุกใส่ไสที Saint ่หลังครับดนนี้ก็เริ่มเป็นผู้หญิงมาใส่แล really ้วนะเนาะเดี๋ยวสิฉัยให้เบิ้งอ่าสาเหล้านาะสช้าเหลาก็จำบ้านบาสุกไล่คนบนทางมาบุคคลเห็นผู้สาวบ้านบาสุกหนะอยเนาะผู้สาวบ้านมาสุกบุคคลลายเด้อหาเมื่อเบิ้งก็ตามคนใส่บ้านเห็นอะไรยังสีเห็นกันครบเนาะ เย็นเนาะเพราะว่ามันสดก่อนเนาะพี่น้องารวัเพิ่นเด็กน้อยเห็นเนาะพี่น้องบ้านสุจะมีเด็กน้อยเด็กน้อยทั้งเด็กน้อยทั้งนใหญ่เนาะใส่แบใส่ตั้งแต่ยงน้อยๆพ่อแม่พาเขาเนาะ พี่น้องใอใใ่อยู่ก่บน้องางแข้งปันกระหามแล้วพี่น้องมองเห็นจัดส <c oughs> <c oughs> าโนกสาโนกนะฮะ ยายาสามองศาตีสาอาร์ใส่ยาจะาหน่อยว่าสุกกับิม่ใส่ต้องเห็นออกเจ้าหน่อยาจราจรตู่าแล้วก็ี้องใส่

พไปอกขาอาะเดการพิสอเเดี there, ๋ยวบาสุไปใส่กอนเ้อพี่น้องเ้อเดี๋ยวบาท่านไปนเนาะใส่ทีหลัง

เด็กูเจอยเห็นไหมทำยัจะได้ปีไปใส่ปีวันดีมาออกเมื่อหน้าเอาปีไม่ข้าวเอกวมื่อหน้าอาพี่น้องมาดิอันนี้ได้ประเดีอันนี้เนาะเดี๋ยวเราซูไปใส่ก่อนพี่น้องหลังจากใส่บาทหรือว่าฮะพรอเนเยถ้าหนกเซ็นกับสีล่งไปใส่ข้าวบูซ่าไปยาดนาำนะพี่น้องนาที่ยายาดต้องมาาไป ยาใส่ใเจ้ากรรมได้เว่เนาะหรือว่าสัพสัตท้งใดที่ได้ดองรับตะเหลี่วนะพี่นาะอืมไม่ปดสยกาลังนู่มมะนะพี่เาะยาฟัดฝุกสิผาพี่นนองไปใส่ขาวบูซาเนาะขาวบูซาก็คือเนด็กขาวังสีเลยเนาะพี่นนองขาวบูซ่า,า,สา,ซาใส่ตามพญ,ญานาคกสี พี่น้องก็คือห่อเขาวสาคเขาประดับดินพี่น้องที่เขยาใยมันคือเนี่ยเนาะโอ้คนาย,ายบางบอนกับบลูอาพี่น้องมามันเอาไปยินเนาะมีขมักออกยานี่เขอาอันนี้พี่น้อง,นองานยายมันคือเนี่ยเนาะ ดูลแล้วเราไ่ได้ต่ใหตอะไม่ได้แต่งอยาอมงซื้อกระเพยใส่าสขาบูซาใส่ขาบูซาตามฐานนะ

ตายแล้วแล้วบ่มีเันอยู่สั่นพันได้แยกยายกันไปตาม หาดคนมีกเท่าไม่เท่าเนาะส่วนนมซาวที่เขมาม่คนละไปทายโหอยู่คุณและหัว พี่น้องคือขั้นตอนของบานบอสกุก็คือมาวิให้พญ,ญานาเนาะวิข่าให้พญ,ญานาเอาตั้งตีบให้ซาวตีบนเนาะพี่กกน้องกบโตกบตกหนาไม่หรอเอามาจับหนึง่งสองามหกงพญานาเราขาเอยู่ไปใส่อะิเคลื่อนกอกเาวตีบาหมูของเองนันีอพี่น้องเลยบาซูกเข็ดกันนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศงานเมื่อวันที่หกวันจันทร์ตอนนี้เป็นแม่น้ำเซโดนออพี่น้องอธิบายเด้อธิบาย,ยอีกอธิบายเรื่อยๆไปเนาะพี่น้องอ,อ,อย่างมีคนใหม่เข้ามาแม่น้ำเซโดน